ผมพาอย่างนี้คุณศักดิ์ชัย
เออ ครับ
เหมืองทองอัคราเนี่ยนะครับ
อืม
โดยบริษัทคิงเกตเนี่ยเป็นบริษัทแม่
ครับ
ที่ออสเตรเลีย
อือฮึ
นะครับได้รับสัมปทานนะครับการทำเหมืองแร่จากรัฐบาลไทยเนี่ย ในปี
อืม
2543
ครับสมัยรัฐบาลชวน
บริษัทคิงเกต คอนเซลิเดเต็ดเนี่ยนะฮะ
ครับ
จากประเทศออสเตรเลียได้สิทธิสัมปทานทำเหมืองแร่
อืม
นะครับที่ จังหวัดพิจิตรพิษณุโลกและก็เพชรบูรณ์เป็นจำนวน5มีพื้นที่ทั้งหมด
ครับ อืม
1,259 ไร่
ครับ
นะครับแล้วก็ดำเนินการภายใต้บริษัทที่จดทะเบียนประเทศไทยคืออัคราไมนิ่ง
อือฮึ
บริษัทของคิงเกต
ครับ
นะครับ เปิดมาได้7 ปีคุณศักดิ์ชัย
ครับ
ชาวบ้านร้องเรียนบอกได้รับผลกระทบการขุด
อืม อืม
จากการทำแร่เหมืองทองของอัครา
ครับ อือฮึ
นะครับ คือไม่สามารถที่จะใช้น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติได้ในชุมชนได้เพราะมีการปนเปื้อนจากโลหะหนัก
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ชาวบ้านในชุมชนป่วยมากตามที่คุณศักดิ์ชัยได้ว่าไปแล้ว
อืม
พอมาปี 2561 ภาครัฐได้ลงไปตรวจสอบในพื้นที่
ครับ
นะครับก็ปรากฏว่า นะฮะ พบ จากการรายงานผลตรวจเลือดของชาวบ้านที่อาศัยในใกล้เหมืองทองคำพบว่ามีสารแมงกานีสและไซยาไนด์อยู่ในร่างกายเกินมาตรฐานที่กำหนด
อือฮึ
เรื่องพวกนี้สื่อไม่เคยพูด
ครับอะฮะ
แล้วมีนักวิชาการพยายามจะโพสต์บอกเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลา
อืม ครับ
นั่นก็คือดร.ชัยณรงค์เศรษฐเชื้อ
ครับอือฮึ
ผมจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่สู้กันกับชาวบ้านแบบไม่มีอะไรมาหนุนหลังไม่มีอะไรเนี่ยถึงขนาด
อืม ครับ
ส่งจดหมายถึงเพื่อน
อะฮะ ครับ
เฮ้ยใครมียาสมุนไพรอะไรที่จะไอ้นั่นได้บ้าง
อืมอา
เอามาหน่อย
ครับ
เพื่อนฝูงที่เป็นสื่อมวลชนเป็นนักวิชาการก็ส่งเข้าไปช่วย
อืม
นะ พอมาปี 2558 ปีเดียวกัน
ครับ
กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ก็ได้สุ่มตรวจร่างกายชาวบ้าน
เออ
ก็พบโลหะหนักในร่างกาย
ครับ อืม
นะครับปี 58มีการคำสั่งให้อัคราไมนิ่งหยุดทำกิจการ
ครับ
30 วัน
อืม
สั่งหยุดก่อนนะ
ครับ
กรมอุตสาหกรรมพื้นฐานการเหมืองแร่สั่งหยุดก่อนเพราะไปเจอเอ้ย
อืม
ข้อมูลทางการแพทย์มันชัดเจนนี่หว่าเอาสั่งหยุดก่อน
ครับ อืม
ปรากฏว่า นะฮะ ทางกรมอุตสาหกรรมพื้นฐาน นะครับและการเหมืองแร่ก็จ้างบริษัท นะครับต่างประเทศบริษัทนี้ชื่อว่าแบรนโดแบร์อินเตอร์เนชั่นแนล
อือฮึ ครับ
เป็นเชี่ยวชาญไปประเมินเหมืองทองคำตรวจสอบเหมือง
อืม
นะครับแต่ก็ไม่พบไซยาไนด์รั่วไหล
อือฮึ
หน่วยงานในประเทศไทยตรวจเจอหมด
อืม
แต่ต่างประเทศมาตรวจไม่เจอ
ครับ
นะครับ
อะฮะ
พอมา
อืม
เดือนธันวาคมปี59ลุงตู่ใช้อำนาจตามมาตรา44ที่คุณศักดิ์ชัยว่ามาเลย
อ่าฮะ
นะฮะ แล้วก็ปรากฏว่า มีชาวบ้านที่เขาได้ประโยชน์จากการทำเหมือง
อืม
กับประมาณ 5,000 คน
ครับ
แต่จริงๆก็ผู้ที่รับผลกระทบโดยตรงจริงๆอยู่ที่ประมาณ715 คน
อืม
ทางฝ่ายเหมืองเนี่ยเขายื่นหนังสือเนี่ยเขาบอกว่ามีผู้รับผลกระทบ 5,000 คนยื่นหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี
ครับ อืม
เราคิดได้ 5,000 คนไหมนะ
ครับ
แล้วก็เมื่อวัน ที่ 5 พฤศจิกายนปี 2560 บริษัทคิงเกตได้เข้าสู่กระบวนการ อนุโยโตตุลาการ
อนุญาโตครับอ่าฮะ
กับรัฐ ไทย เรียกร้องให้มีการชดเชยค่าเสียหายเป็นเงินจำนวน750 ล้านบาทซึ่งคุณจาก
750 ล้านเหรียญสหรัฐ
ล้านเหรียญสหรัฐที่คุณศักดิ์ชัยว่า
ครับ
เม็ดเงินที่จะใช้จริงๆ
อ่าฮะ ครับ
ถ้าเผื่อแพ้คดีนะอยู่ที่
อืม
22,672 ล้านบาท
ครับ
เอาบวกค่าคดีที่เป็นปัญหาในงบประมาณปีนี้อีก
ครับ
111 ล้านบาท
เออ
ไม่ถึง 30,000 ล้านอ่ะ
ครับคือกรณีนี้เนี่ยนะในแง่ของการแสวงหาข้อเท็จจริงสำหรับพวกเราที่เป็นวิชาชีพสื่อสารมวลชนเนี่ย ผมว่าละเลยกับการแสวงหาข้อเท็จจริงในเรื่องนี้อย่างยิ่งนะครับทั้งที่มันเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ
ครับ
พี่น้องประชาชนแล้วก็สิ่งแวดล้อมของประเทศนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม
ชี วิตของชาวบ้านนะคุณศักดิ์ชัยคุณเดือดร้อน
ครับ
5,000 คนนะ
ฮะ
แต่ถามว่ากี่ชุมชนล่ะที่ต้องย้ายออกจากชุมชนตัวเองทำหากินไม่ได้บ้านก็อยู่ไม่ได้ย้ายออกไปอ่ะ
เออ ครับ ครับครับ
แล้วเราถึงอนาคตถ้ายังเปิดทำอยู่นะ
เออ
การล่มสลายของชุมชนชุมชนหนึ่งไม่ได้นับแค่ครอบครัวไหนเสียนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
มันมองไปถึงภาวะเศรษฐกิจ
เออ อืม
ในข้างหน้าของชุมชน
ครับ
เรื่องของการลงทุนของชุมชนมาต้นทุนทางวัฒนธรรมของชุมชนซึ่ง
อืม ครับ
เรื่องแบบนี้นะ
อืม
รัฐไทยไม่เคยคิดไง
ครับ
นักการก็ไม่เคยคิดกูเพียงแต่ว่าถ้ากูลงสมัครกูต้องได้คะแนนเสียง
เออ ครับ
ทำอย่างกับ
แล้วที่สำคัญนะ
ประชาชนไปลงเสียงให้คุณนี่เกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่แบบยอพระกินเนี่ย
ครับ